วันนี้เราจะมายำเยลลี่เจโร่ไปกันเลย เริ่มจากเยลลี่รสแอปเปิ้ล ชึบเยลลี่สตรอเบอรี่ปึ๊บลิ้นจี่ มะม่วงไปส้ม องุ่น ต่อไปเราก็จะมาหั่นกันนะคะ หั่นเลยนะคะ ให้พอดีคำทะดานเสร็จแล้วนะคะ เยลลี่ที่เราหั่น ต่อไปนะคะ เราจะไปยำกันต่อเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ น้ำตาลปี๊บหวับน้ำปลา ทีเด็ดของเรานะคะ
พริกป่น
เราใส่มะนาวก่อนนะคะ ป่นนะคะ ข้าวคั่ว สุดท้ายค่ะผงวิเศษ แล้วเราก็โคเลโคเลก่อนนะคะ ต่อไปแอปเปิลนะคะ ที่เด็ดของเรานะคะ เยลลี่ ว้าว คนค่ะ น่ากินมากเลยค่ะทุกคน ใส่หอมค่ะ ผักชี หอมมากทุกคน หอมมาก แล้วเราก็จะมาเทใส่ถาดกันนะคะ เทลงไปเลยนะคะ ตบท้ายด้วยปลากรอบ เสร็จแล้วค่ะ ยำเยลลี่เจโร่ทุกรสชาติ มาค่ะ เราจะมาชิมกันเลยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นเยลลี่องุ่นเคียวโฮ อืม อร่อย โอ้ย ความหวานเข้ากันกับยำ อืม มีต้องมีผัก <coughs> ไปกันต่อ อืม ถ้าใครอยากลองกินลองไปทำดูนะคะ เดี๋ยวเราลองเรียกเพื่อนๆมาชิมกันบ้าง
อะไรเนี่ย
ยำเยลลี่เจโร่
กินได้เหรอ
อ่ะ พี่ทิพย์บอก
ได้อยู่นะ มันเข้ากันนะ เข้ากับผลไม้
มามา มายำเยลลี่ค่ะพี่หนุ่ม
อืมโอเคโอเค
อือหือ
แล้วผักเคียง
ว้าว
มีผักเคียงด้วยไงคะพี่
เฮ้ยได้ได้อ่ะนี่จริงๆด้วยลิ้นจี่มันเปรี้ยวด้วยอ่ะ
มีคนเตรียมถ้วยมาแล้วค่ะทุกคน มีคนเตรียมถ้วยมาแล้วค่ะ มาค่ะพี่พร
ใส่ปลาร้ารีบอก
อ่า ลองเบิง เฮ้ย
พอบังทัวเดี๋ยว
ด้วยแต่มะม่วงด้วยแหละมันก็เลยดูเข้ากันปลาร้าด้วย
อืม เป็นไงบ้างคะ เข้ากันไหม
ได้อร่อยอยู่แต่ต้องกินคู่กันเนาะ
โอ้ย ใช่ใช่ใช่
ระหว่างเยลลี่กับผลไม้อ่ะ
ว้า
มันมันเล็กไปอ่ะ
ว ยอดขอบคุณค่ะ
อืม